ครับ สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเด่นล่างครับพี่น้อง เอาเด่นล่างมาฝาก เด่นล่างแม่นๆ เป็นเด่นล่าง 3 ตัวครับ สูตรก็คือ ใส่หลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบน แล้วก็บวก 8 คงที่ครับ บวกกันได้เท่าใดมีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก 1 แล้วก็บวก 2 สิได้เด่น 3 ตัวในแต่ละงวด ผมยกตัวอย่างมาให้เบิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 กับงวดวันที่ 16 เดือน 4 2568 ครับ สูตรทุกสูตรครับ เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการกดติดตามครับ ให้พี่น้องพิจารณา พิจารณาให้ดีในการเอาไปใช้ สูตรทุกสูตร มีหลุด มีผิด มีผิด มีถูก ไม่มีอะไรแน่นอนครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขล่วงหน้าเฉยๆ ครับ แต่สถิติมันก็เดินดีครับ มาเบิ่งงวดแรก 2 บวก 9 ได้ 11 เอา 1 1 บวก 8 ได้ 9 ครับ 9 บวก 1 เป็น 10 เอา 0 0 บวก 2 ได้ 2 งวดผ่านมาครับ เอ้ย งวดถัดมา 2 ตัวล่างมาที่ 23 ครับ 23 เด่น 9 0 2 ก็เข้าที่ 2 ครับ งวดต่อไปครับ 7 บวก 9 ได้ 16 ครับ เอา 6 6 บวก 8 ได้ 14 ครับ เอา 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 งวดถัดมาครับ 2 ตัวล่างมาที่ 51 51 เข้าตัวใดครับ เข้า 5 ครับ เด่น 4 5 7 เข้า 5 งวดต่อไปครับ 7 บวก 0 ได้ 7 7 บวก 8 ได้ 15 ครับ เอา 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 งวดถัดมา 2 ตัวล่างมาที่ 50 เข้าตัวใดครับ เข้า 5 ครับ เข้าหลัก 10 3 งวดเลยครับ งวดต่อไปครับ 3 บวก 7 ได้ 10 เอา 0 0 บวก 8 ได้ 8 ครับ 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 งวดถัดมาออกยังครับ 2 ตัวล่าง ออกที่ 54 ผิดครับ ผิดก็คือผิด เดินหน้าต่อ งวดถัดมาครับ 8 บวก 4 ได้ 12 ครับ เอา 2 2 บวก 8 เป็น 10 ครับ เอา 0 0 บวก 1 เป็น 1 1 บวก 2 เป็น 3 งวดถัดมาออกยังครับ 2 ตัวล่างมาที่ 32 เด่น 1 0 1 3 0 1 3 เข้า 3 ครับ ครับ หลังจากผิดก็เดินต่อครับ งวดต่อไปครับ 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 8 ได้ 16 ครับ เอา 6 6 เดินแต้มเป็น 7 7 บวก 2 ได้ 9 นี่ครับ งวดที่ผ่านมา ได้ 6 7 9 เรามาตัวใดครับ 2 ตัวล่างมาที่ 36 ก็ยังเข่าครับ เข่า 6 พี่น้องสังเกต เข้าหลัก 10 มา 4 งวด ผิดงวดหนึ่ง เข้าหลัก 10 มาโดยตลอด บัดนี้มาเข้าหลักหน่วยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดวันที่ 16 เดือน 4 ครับ 2568 6 บวก 7 ได้ 13 ครับ เอา 3 3 บวก 8 ได้ 11 ครับ เอา 1 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 2 ได้ 4 เนี่ยครับ งวดวันที่ 16 เดือน 4 68 เด่นที่ 1 2 4 เอา บาดนี้ มักบ่ แล้วลองมาเทียบกับวิ่งล่างเบิ่ง ลองเบิ่งครับ คลิปที่แล้ว ลองมาเทียบกันลองเบิ่ง มันสิเข้าบ่ ลองเทียบกันดูครับ งวดที่ออก 51 งวดที่ออก 51 คืองวดนี้ ได้ 0 กับ 1 เลขวิ่งได้ 0 กับ 1 เด่นได้ 4 5 7 ถ้าจับคู่ก็เข้าที่ 51 ครับ นี่ครับ เข้า 51 เข้า 51 งวดถัดมาครับ สูตรเลขวิ่งได้ 5 กับ 6 สูตรเลขเด่นได้ 5 6 8 ถ้าจับคู่มันบ่เข้าครับ เอาส้นกับส้นที่ 5 กับ 6 สูตรเลขวิ่งได้ 4 กับ 5 สูตรเลขเด่นได้ 8 9 1 สูตรนี้มันผิด สูตรเลขเด่นผิด งวดต่อไปครับ สูตรเลขวิ่งได้ 1 กับ 2 สูตรเลขเด่นได้ 0 1 3 ถ้ามันชนกันก็ชนที่ 1 ถ้าจับคู่ก็เข้าที่ 32 ครับ แต่ตัวชนมันบ่เข้า มันเข้าที่จับคู่เข้า 32 งวดถัดมาครับ สูตรเลขวิ่งได้ 5 กับ 6 สูตรเลขเด่นได้ 6 7 8 6 7 9 จับคู่บ่เข้าครับ แต่เอาชนก็ชนที่ 6 ก็มา 6 ครับ มันบ่ค่อย บ่ค่อยกระดอครับ บ่ค่อย บ่มานำกัน ก็แนะนำให้เอามาจับตัวนี้ครับ นี่แหละครับ หรือสิเอามาจับเลขหน่วยล่างคงที่นี่ครับ คือ 0135 นี่ แต่จั่งเอาตัวนี้มาตัดก็ได้ หรือสิจับคู่ตัวนี้ก็ได้ หรือจะเอาตัวนี้ไปจับก็ได้ แล้วถ้าเอาจับคู่กัน มัน 124 เห็นบ่ครับ ถ้าเอามาตัดสูตรจับคู่ 124 มันก็สิตัดได้ไปอีก คือมันสิเน้นที่ 1 เลยครับบัดนี้ 1 คือ 61 71 ครับ แล้วที่ถ้าพี่น้องนั่นพี่น้องก็จัดถึงสี่ชุดนี่ครับ เน้นไปที่ 61 กับ 71 งวดนี้ผมว่าบ่น่าพลาด บ่น่าพลาด ถ้าจับคู่กันนี่ สองชุดนี่เอาจับคู่กันมันก็สิมาที่ 61 71 ครับ ชนกันเป๊ะเลย พี่น้องมักบ่ แล้วมีอีกสูตรหนึ่ง โอ้ อันนั้นมันเลขบนดอกเว้ย เลขบน เลขบน ไม่เกี่ยว มีแต่เลขล่างนี่ เลขล่างนี่ สูตรนี้มันได้ 50 60 76 09 แต่สูตรนี้มันได้ 61 71 60 70 โซนที่ 60 เอา มักตัวใด มักตัวใดก็ตามครับ เป็นเพียงแนวทาง ถ้ามักจะชอบก็จั่งตาม ไม่ชอบก็ผ่าน อันนี้สูตรเด่นล่างครับ สูตรเด่นล่าง บ่ลงให้หลายดอก ลงให้เด่นกับวิ่ง วิ่งนี่มันก็มา 10 หน่วยอยู่แล้ว เด่นนี่สิมาตัวใดบัดนี้ ให้พี่น้องตามเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ หรือมันสิมาหน่วย หลักหน่วยบ่งวดนี้ งวดที่แล้วมาหลักหน่วย หลังจากมันเดิน 10 10 มาสี่งวด ตามที่ผมยกตัวอย่างมา งวดที่ 5 งวดที่ 5 ที่ 6 งวดที่ 6 ที่ บ่แม่น หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก งวดที่ 6 ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ